มานี่
โยกมองกล้อง ให้นนท์เขาถ่ายบ้าง
ยืนดีๆสิ
มันใช่ป้ายเขาเหรอ
ดีๆลูกนนท์คะ
มันใช่งานเขา
นนท์ช่วย ทำหน้าตาดีๆด้วย นนท์คะ ยืนดีๆยิ้มหวานๆถ่ายทีเดียวให้มันจบเอาหนึ่งสองสาม ทำหน้าดีๆสิ
ไม่ใช่มันใช่ป้ายมัน
ใช่
ไปไหนอ่ะ
นี่ เดี๋ยวสักครู่สักครู่อ่ะเด็กชายนนท์เร็ว
อย่างนี้ด้วยนิ้ว
ๆถ่ายให้ด้วย เอาไป
อันนี้หนึ่งสองสาม วันนี้มาแข่งอะไรครับ
ไม่ได้มาแข่ง
เอาไปไป
มาแข่งอันนี้
ไป
มาแข่งเจ้านี่ แล้วเขาไปไหนอ่ะ
หลังเวทีแล้ว
ขอบคุณน้องซาจินะคะเวทีแรกเลยเวทีแรกไม่จำเป็นต้องไปเสมอไปนะคะเพราะว่าการที่เราขึ้นมาเอาชนะความกลัวเราก็สามารถที่จะคุมโชว์
ไม่ใช่ข้างล่างเขาให้ผู้ปกครอง
ได้นะคะไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามแค่ The Show Must Go On นะคะ Keep Going ให้จบได้สมบูรณ์เนี่ยถือว่าน้องๆเก่งมากๆแล้วนะคะ
ไปอยู่ข้างไอ้หนึ่ง